ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นนกแสกนะคะ หลายๆคนสงสัยว่านกแสกมีลักษณะแบบไหน ดูคร่าวๆนะคะ อาจจะคล้ายๆกับนกฮูกประมาณนี้นะคะ แต่หน้าตาก็จะเฉี่ยวกว่านิดนึง โดยสัญชาตญาณของคนเราอาจจะมองออกนะคะในฝัน เอ๊ะ นี่ไม่ใช่นกฮูก อาจจะเป็นนกแสกประมาณนี้แล้วเราอยากรู้ความหมายว่าจะดีหรือไม่ดี วันนี้นราวดีมีเรื่องเล่ามีคำตอบมาให้ได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดคนที่ฝันเห็นนกแสกโบราณกล่าวไว้นะคะว่านกแสกนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยจะดีนัก ความเชื่อว่าถ้าเกิดมาจับบ้านใคร มาร้องใกล้ๆบ้านใครแถวนั้น บ้านนั้นก็อาจจะมีคนเจ็บป่วย หรือว่าคนที่ป่วยอยู่ก็อาจจะเสียชีวิตลงไปได้ แล้วถ้าเกิดความฝันล่ะ จะดีมากดีน้อย หรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะต้องระวัง โดยรวมแล้วบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ามีเรื่องร้ายมากกว่าเรื่องดี เรื่องร้ายที่ว่านี้ อ่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ส่วนคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนั้นก็ให้ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ให้ใส่ใจให้มากๆหน่อย เพราะว่าฝันแบบนี้เขาบอกว่าลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ เอาเรื่องความรักก่อนคนโสด สำหรับคนโสดยังมีเรื่องดีอยู่บ้าง เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนที่เอาอกเอาใจ มีคนเข้ามาจีบคุณ เอาใจคุณมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ใช่คนที่คุณถูกใจอย่างนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องทะเลาะวิวาทกัน โดยเฉพาะเรื่องการเงินในครอบครัว อาจจะมีปากมีเสียง มีอะไรก็ให้ปรึกษากัน ค่อยๆพูด ค่อยๆจานะคะ ช่วงนี้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน เวลาผู้ญาติผู้ใหญ่แนะนำหรือว่าบอกเตือนอะไร ช่วงนี้ก็ให้ฟังไว้ถึงเราจะไม่ค่อยชอบใจ เราก็อย่าเพิ่งไปต่อปากต่อคำนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่ อ่ะ เรื่องการงาน ใครที่เป็นลูกน้อง ใครที่มีเจ้านายช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อหน่อย เพราะว่าโอกาสที่คุณจะถูกคนที่อยู่ชนชั้นผู้ใหญ่กว่าคุณ รังแกหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าแกล้งประมาณนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วย โดยเฉพาะเรื่องงาน คุณอาจจะได้ย้ายงานไปในที่ที่คุณไม่ถูกใจ บางคนหางานอยู่ ฝันแบบนี้โอกาสที่จะได้งานก็น้อยนะคะ อาจจะได้รอไปก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาส เพราะว่าฝันแบบนี้เขาบอกว่าให้แก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าการที่ฝันเห็นนกแสกนั้นบอกตรงๆก็คือโดยรวมนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเรื่องอะไร ใครจะลงทุนทำกิจการ ใครจะลงทุนเปิดร้านช่วงนี้ ฝันเห็นนกแสกให้หยุดไว้ก่อนนะคะ หรือถ้าหยุดไม่ได้จริงๆ เขาบอกว่าให้ทำบุญเสริมดวงเสริมบารมีคุณ แล้วคุณก็จะโชคดีมากๆนะคะ ถามว่าฝันแบบนี้จะเสี่ยงโชคได้ไหม ตัวเลขเด่นนำโชคนะคะ สำหรับความฝันนี้นั่นก็คือเลขหก เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ด หกเก้าเจ็ด หกเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก แบบนี้ก็ได้นะคะ สลับกันถือว่าเป็นเลขมงคลนำโชค แต่โอกาสถูกหวยก็ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ใครที่อยากแก้เคล็ดนั่นก็คือให้ทำบุญปล่อยสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างเช่นปลาเต่าหรือว่าปลาไหลก็ได้นะคะ ก็จะทำให้คล่องตัวยิ่งขึ้น อุปสรรคใดๆที่จะเข้ามาก็จะได้มาลายหายไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ